สวัสดีครับมื้อนี้สิพามา ผัดกะเพรากินนะพี่น้องเนาะ กะเพราปลาหมึกครับพี่น้อง มารับชมแล้วกันนะครับเด้อ ก่อนอื่นก็ ตั้งหม้อเรียบร้อยพี่น้อง ตั้งหม้อแล้วเนาะครับเนาะ เติมน้ำมันลงไป จักหน่อยอย่าใส่หลายพี่น้อง อันลงไปนิดนึง รอให้หม้อเดือดพี่น้อง อาจจะมืดนิดนึงนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ครัวบ้านผมมันก็ บ่สว่างพี่น้อง ครัวมันมืด พอน้ำมันเดือดแล้วก็ ใส่พริกลงไปพี่น้อง พริกที่เราเตรียมไว้หรือว่าเรา ตำไว้ใส่ลงไปครับ ครับ โอ้ยขออนุญาตนะพี่น้องเอ้ยพอดีว่า ค่อยเห็นปานใด บ่ค่อยแจ้งปานใดพี่น้องเอ้ย คุณกับผัด ผัดหอมกระเทียมให้มันหอมครับ ตามด้วยหมึกลงไป หมึกลงไปเรียบร้อยก็ ใส่ น้ำมันหอยลงไปนิดนึง โอเคครับ จากนั้นก็ใส่ <coughs> โอ้ย ซอสฝาเขียวลงไป <coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตามด้วยน้ำตาล ตาลลงไปนิดนึง โอเคครับ แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสหรือว่ารสดีพี่น้องรสดีไปนิดนึง ไม่ใช่ไร น้ำสีเข้มโอเค คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำปลาลงไปครับน้ำปลา นิดนึงโอเค เสร็จแล้วก็ ผัดปรุงรสให้มันเข้ากัน <coughs> โอ้ยกลิ่นหอมมาข้างนอกเลยครับ เติมน้ำไปนิดนึง โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็พักหม้อไว้ พักหม้อไว้เสร็จปุ๊บ เรามาดู กะเพราที่เราเตรียมไว้นะครับกะเพรากะเพรา กะเพราก็ปลูกเองนะครับ เราปลูกเอง แต่อาจจะเป็นกะเพรา แคะนิดนึงเพราะว่า มันไม่ถึงน้ำครับ โอเค คั่วมันดีๆได้ที่พี่น้องเอ้ย รวนไปเรื่อยๆครับ จากนั้นก็เติม ชูรส หรือว่าผงนัวของเราพี่น้องลงไป หนึ่งช้อนชา สองช้อนชาโอเคครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ ใบกะเพราลงไปครับ ใบกะเพราที่เราเตรียมติดไว้เรียบร้อยใส่ลงไปครับ จากนั้นก็มาผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไปนิดนึงครับเราก็เติมน้ำไปครับ เติมน้ำไปประมาณ หนึ่งทัพพีโอเคครับ หนึ่งทัพพีแล้วนะครับเนาะ รอ ผักสลบเรียบร้อยแล้วก็ เตรียม ชิมครับผม มาพี่น้องมาซิม ซิมรสชาติ เป็นไง โอ้ รสชาติใช้ได้ครับ โอเคครับ สำหรับ วันนี้เมนูก็ โอเคครับสำหรับวันนี้เมนูของเราก็ ผัดกะเพราครับ กะเพราปลาหมึก ร้อนๆนะครับ สุกเรียบร้อยนะครับ ผลจากการทดสอบในการชิมโอเคครับสำหรับผัดปลาหมึก กะเพราปลาหมึก เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเพียบครับพี่น้อง อาหารแลงมื้อนี้ผัดกะเพราปลาหมึก เมนูง่ายๆครับพี่น้องเมนูอาหารจานเดียว แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง มามาครับพี่น้อง